กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับวันนี้ก็จะมาสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ SmackDown วันที่ 16 เมษายน ปี 2022 นะครับวันนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องราวของ RK Bro ครับที่จะมาบุก SmackDown นะครับหลังจากที่โดน The Uso เนี่ยไปบุกใน Raw เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีเรื่องราวของชาร์ลอตแฟลร์นะครับที่ เธอเนี่ยจำเป็นจะต้องรับคำท้าของรอนด้าเหลาซีนะครับเพราะทาง WWE Official เนี่ยได้รับอนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เรื่องราวของดูไม่ไทยกับเซมิเซนครับที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเซมิเซนได้หนีไปแล้ววันนี้ทั้งคู่จะมาสู้กันใหม่รวมทั้งการชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลนะครับระหว่างริโคเช่แล้วก็จินเดอร์มาฮาวเอาล่ะนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้ครับเปิดรายการมาด้วย RK Bro RK Bro บอกว่าเหตุผลเดียวที่เรามาที่นี่เนี่ยมันเป็นเพราะว่ามีไอ้พวกหน้ากระทืบไปโผล่ในโชว์ของเราเวทีของเราและมันเตะปากพวกเราเพราะฉะนั้นโผล่หัวออกมาได้แล้วดิอูโซเปิดตัวออกมานะครับดิอูโซบอกว่าดูสิใครโผล่มาในโชว์ของเรา Raw Tag Team Champion RK Bro พวกนายมาผิดที่แล้วพวกเพราะ Bloodline น่ะคุมที่นี่ เอาล่ะเราไปท้าพวกนายใน Raw เพื่อชิงแชมป์ tag team แล้วตอนนี้พวกนายก็มาอยู่ที่นี่คำตอบของนายคืออะไรไหนบอกสิแต่ก่อนที่นายจะพูดอะไรจงจำไว้ว่าคนที่นายพูดด้วยเนี่ยคือแชมป์ tag team ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและครองแชมป์มานานที่สุดดีอูโซ แรนดี้ออร์ตันบอกว่าเออเอาเถอะ ฉันรู้จักพวกนายดีตั้งแต่พวกนายยังเป็นเด็กด้วยซ้ำฉันชอบตระกูลพวกนายนะโคตรพ่อโคตรแม่ปู่ย่าตายายของพวกนายที่อยู่ที่นี่แต่พวกนายสองคนเนี่ยมันกระจอก และฉันบอกเลยว่าไอ้ลูกหมาอย่างพวกนายเนี่ยเอาแต่พล่ามไปเรื่อยจนพวกนายลืมไปแล้วสินะว่าฉันเนี่ยอยู่ที่นี่มาแล้ว20 ปี นี่คือโชว์ของฉันเวทีของฉันฉันคือนักมวยปล้ำชั้นยอดที่ยังยืนอยู่ตรงนี้ และพวกเราคือสิ่งที่อันตรายที่สุดใน sport entertainment RK Bro อ๋อแล้วเรื่องที่พวกนายท้าเราก็จัดมาดิวะ ก่อนทั้งสองทีมจะแยกจากกันนะครับดิอูโซเนี่ยมาต่อเล็กต่อน้อยริดเดิลก่อนที่จะจากไป หลังจากนั้นนะครับ RK Bro เนี่ยก็เข้ามาหาอดัมเพียสแรนดี้ออร์ตันบอกว่าฉันต้องการให้นายเนี่ยยืนยันแมตช์ชิงแชมป์ของพวกเราอย่างเป็นทางการอดัมเพียสบอกว่าผมไม่สามารถยืนยันให้ได้ในตอนนี้มันต้องใช้เวลาและคืนนี้ผมจะบอกพวกคุณเอง ริดเดิลบอกว่า เรื่องของแมตช์น่ะเราก็ต้องการละนะ แต่ตอนนี้เนี่ยฉันอยากกระทืบจิมมี่เหลือเกินพวก อดัมเพียสบอกว่าถ้าเรื่องนั้นเนี่ยฉันจัดให้ได้ริดเดิลจะเจอกับจิมมี่อูโซในคืนนี้ ตัดภาพมาคู่แรกนะครับเนโอมิเจอกับเรียริปลีย์ตัวแมตช์ค่อนข้างโอเคครับเรียริปลีย์เนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีนะครับประคองแมตช์ได้ดีมากๆท่าทุกท่าของเนโอมิก็เลยออกมาดูดีครับไม่มีขาดไม่มีเกิน รวมทั้งเจ้าตัวเองเนี่ยก็ทำหน้าที่นำเสนอเรื่องของความดุร้ายทรงพลัง แล้วก็ชั้นเชิงการปล้ำได้เป็นอย่างดี ถือว่าเป็นแมตช์ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับแมตช์นี้ ตอนจบเนี่ยเรียริปลีย์ใส่ Riptide เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่แฮปปี้คอร์บินนะครับถูกถามเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าแมดแคปมอสเนี่ยหันมาต่อกรกับเขาแฮปปี้คอร์บินบอกว่าต่อกรงั้นเหรอ เขาเหมือนมินเนี่ยนที่มาเกาะฉันดังต่างหากเขาเป็นแค่ที่พักผ่อนของฉันเพราะว่าเขามีเสียงหัวเราะที่ดังดี แต่ตอนนี้เนี่ยหมอนั่นเข้ามายุ่มย่ามจนเกินไป จนฉันเนี่ยไม่สามารถเอาชนะใน WrestleMania ได้ แต่เอาจริงๆนะ ตอนนี้เนี่ยฉันมีความสุขมาก เพราะว่าแมดแคปเนี่ยพยายามที่จะสร้างชื่อเสียงของตัวเอง และฉันจะรอดูในวันที่มันทำให้ตัวเองขายหน้า ตัดภาพมาที่แมดแคปมอสนะครับ ถูกถามว่าตอนนี้เนี่ยแฮปปี้คอร์บินมีความสุขมากที่ไม่มีเขารู้สึกอย่างไรบ้าง แมดแคปมอสบอกว่าเอาจริงๆเนี่ยฉันก็รู้สึกเสียใจกับคอร์บินนิดหน่อยนะ ฉันหมายถึงเขาต้องเป็นคนแบบไหนถึงจะเป็นคนที่แย่แบบนั้นได้ แต่ก็นั่นแหละ อย่างน้อยเนี่ยเขาก็เป็นคนพาฉันมาที่ SmackDown และสอนมุกต่างๆให้ นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมุกของฉันมาถึงห่วยนัก แต่ตอนนี้ฉันต้องสนใจกับฮูเบอร์โตก่อน พวกเขาเนี่ยเป็นคนที่ยอดเยี่ยม แต่ผมชอบมุมกล้องการจูบของพวกเขานะ ผมอยากให้พวกเขาเนี่ยมาจูบที่ตูดของผมนี่ ตัดภาพมาคู่ 2 นะครับแมดแคปมอสเจอฮุมเบอร์โต ตัวแมตช์โอเคนะ คือแมตช์ไม่ได้นานมากนะครับ แต่ได้ความสนุกที่ดี แมดแคปมอสเนี่ยยังคงใส่ทุกอย่างอย่างเต็มที่ทุกคนตามสไตล์ ความแรง ความเร็วของตัวเองทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมันดูรุนแรงและน่าสนใจครับ ในด้านของฮุมเบอร์โตเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีนะ คือส่งเสริมความบ้าพลังของแมดแคปได้ดีมากๆทำให้ตัวแมตช์เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจ แต่คิดว่าถ้าสู้กันนานกว่านี้เนี่ยแมตช์อาจจะจางลงครับ ถือว่าในตอนนี้เนี่ยระยะเวลาเท่านี้ตัวแมตช์กำลังโอเค ตอนจบนะครับแมดแคปเนี่ยใส่ The Punchline เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่ชาร์ลอตแฟลร์นะครับเดินเข้ามาหาอดัมเพียส ชาร์ลอตบอกว่า นี่ใครเป็นคนอนุมัติแมตช์ของฉันกับรอนด้ายะ ฮะ ดูกูแหลกเดินเข้ามาในฉากนะครับแล้วก็บอกว่าขอโทษที่ขัดจังหวะนะครับ แต่อดัมคุณคิดว่าการสัมภาษณ์ของผมครั้งแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ชาร์ลอตแฟร์บอกว่า นี่นายคิดว่าตัวเองเป็นใครอ่ะ ถึงมาขัดจังหวะการพูดคุยของฉันคนนี้ ด้วยการถามแล้วเป็นนักสัมภาษณ์อย่างนั้นน่ะเอางี้ ฉันจะให้โอกาสนาย นายจะได้สัมภาษณ์ผู้ที่ยิ่งใหญ่บนเวที นั่นก็คือฉันเอง ชาร์ลอตแฟลร์เปิดตัวออกมาหน้าเวทีนะครับ ดูกูแลกถามว่าตอนนี้เนี่ยคุณจะต้องป้องกันแชมป์กับรอนด้าในแบบ I Quit Match คุณกังวลไหมเกี่ยวกับท่าล็อกของรอนด้า ชาร์ลอตแฟลร์บอกว่า อย่างแรกเลย ฉันไม่ต้องการ I Quit Match อย่างที่สอง ฉันพยายามที่จะปกป้องรอนด้า ฉันพยายามที่จะบอกเธอให้เธอไปต่อแถว เพราะเราทุกคนก็รู้ว่าอีโก้ของรอนด้าเนี่ยมันเป็นยังไง รอนด้านะเอาแต่ร้องไห้งอแง อยากได้แชมป์หลังจากที่เธอแพ้ใน WrestleMania เธอไม่ทำอะไรสักอย่างนอกจากโวยวาย ดูกูแลกบอกว่า ผมเห็นคุณในแมตช์ WrestleMania แล้วเห็นว่ารอนด้าเนี่ยทำให้คุณยอมแพ้นี่ครับ ชาร์ลอตแฟลร์บอกว่า นั่นน่าเกลียดมาก ฉันแค่ขยับเสื้อในของฉันเท่านั้น พวกนายคงไม่เข้าใจหรอกใช่ไหม ดูกูแลกบอกว่า ไม่อยากจะเสียมารยาทนะครับ แต่ถ้ากรรมการเห็นอย่างที่ผมเห็นเนี่ย รอนด้าเราซี่คงยืนอยู่ตรงนี้ในฐานะของแชมเปี้ยนไปแล้ว ชาร์ลอตแฟลร์บอกว่า ฉันคือแชมป์และฉันไม่ได้ยอมแพ้ รู้อะไรไหม ดูฉันขอถามอะไรนายหน่อยละกัน นายยอมแพ้กับการเป็นนักมวยปล้ำแล้วมาเป็นคนสัมภาษณ์ชั้นต่ำแล้วถามฉันด้วยคำถามโง่ๆแบบนี้เหรอ ฉันเข้าใจว่าทำไมนายถึงยอมแพ้ นายก็เหมือนกับพวกคนดูขี้แพ้แถวนี้นั่นแหละ ยอมแพ้ในการไปยิม ยอมแพ้ในการทำงาน ยอมแพ้ในการมีแฟน แต่ฉันไม่เหมือนพวกนาย ฉันมีคำว่าชัยชนะอยู่ในสายเลือด และฉันมีท่าล็อกที่เป็นเอกลักษณ์ประจำตระกูล ตอนนี้การสัมภาษณ์จบลงแล้ว ไสหัวไป ดูกูแลกกำลังจะเดินลงจากเวทีนะครับ แต่ชาร์ลอตแฟลร์เนี่ยจับมาใส่ figure eight จนดูกูแลกตะโกนว่าขอยอมแพ้ขอยอมแพ้ครับ ตัดภาพมาคู่3นะครับ ดรู แมคอินไทร์เจอกับเซมิเซน รอบนี้เนี่ยเซมิเซนสู้กลับบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่สุดท้ายก็หนีไปอยู่ดี แล้วก็โดนแพ้เขาเอานับ 10 ไป หลังจบแมตช์นะครับ ดรูเนี่ยวิ่งมาไล่เซมิเซน แต่เซมิเซนก็วิ่งหนีออกไปอีกครับ หลังจากที่เซมิเซนวิ่งหนีดรูแมคอินไทร์มานะครับ ก็มาเจอกับอดัมเพียส อดัมเพียสบอกว่านี่นายหนีมาอีกแล้วเหรอ การกระทำของนายเนี่ยมันยอมรับไม่ได้ เพราะงั้นสัปดาห์หน้านายจะต้องเจอกับดรูอีกรอบหนึ่ง และรอบนี้นายจะหนีไปไหนไม่ได้อีก เพราะนายจะต้องสู้แบบ Lumberjack Match ตัดภาพมาคู่ 4 นะครับ ชิงแชมป์ Intercontinental ริโคเช่ครับ ป้องกันแชมป์กับจินเดอร์มาฮาวตัวแมตช์ดูมีความธรรมดาเกินกว่าจะเป็นแมตช์ชิงแชมป์อ่ะทุกคน ไม่ได้มีความลุ้น ไม่ได้มีความว้าวอะไรเท่าไหร่นะครับ คือตัวแมตช์ก็จบลงไปค่อนข้างที่จะง่ายเกินไปด้วยซ้ำนะครับ คือเรียกได้ว่าค่อนข้างน่าเสียดายสำหรับแมตช์ชิงแชมป์เลยแหละ ตอนจบนะครับริโคเช่เนี่ยใส่ Shooting Star Press จากเชือกเส้น 3 กดนับ 3 เอาชนะไปได้ครับ ตัดภาพมาที่กลุ่มของเชมัสนะครับ ระหว่างที่เชมัสเนี่ยให้สัมภาษณ์อยู่บุชก็พูดแทรกขึ้นมาว่า New Day แล้วก็เดินหายไปนะครับ ก่อนที่จะมากระทืบ New Day ที่นั่งเซ็นลายเซ็นอยู่ ก่อนที่เชมัสแล้วก็ริชฮอลแลนด์เนี่ยจะเข้ามาห้ามนะครับ ตัดภาพมาคู่ 5 นะครับริดเดิลเจอจิมมี่อูโซ ตัวแมตช์โอเคครับ อาจจะไม่ได้สนุกมาก แต่ว่าก็ไม่ได้แย่ ถือว่าเป็นแมตช์การบิวชิงแชมป์ของทั้ง 2 ทีมได้ดีนะครับ ตัวแมตช์มีความเร็วกลางๆ ทุกคน แต่ว่ามีการพลิกไปพลิกมาค่อนข้างเยอะทำให้ตัวแมตช์ค่อนข้างน่าสนใจครับ คู่หูทั้ง 2 คนที่ยืนอยู่ข้างเวทีเนี่ยก็มีส่วนร่วมตลอดทำให้ตัวแมตช์ไม่ได้น่าเบื่อเกินไป แถมตอนจบนะฮะก็ถือว่าทำได้ดีเลย ตอนจบเนี่ยริดเดิลใส่ RKO กดนับ 3 เอาชนะไปได้ สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรกครับบุชเนี่ยเข้ามาลอบทำร้ายนิวเดย์เหตุการณ์ที่ 2 ครับ สัปดาห์หน้าแมดแคปมอสจะเจอกับแองเจิลเหตุการณ์ที่ 3 ครับ สัปดาห์หน้าเนี่ยดรู แมคอินไทร์จะเจอกับเซมิเซนแบบ Lumberjack Match และเหตุการณ์ที่ 4 ครับ RK Bro ยอมรับคำท้าชิงแชมป์ของ The Uso สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกครับเนโอมิเจอกับเรียริปลีย์นะครับเรียริปลีย์เอาชนะไปได้ คู่ที่2แมดแคปมอสครับเจอฮุมเบอร์โตแมดแคปมอสสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 3 ดรู แมคอินไทร์ครับเจอเซมิเซนดรู แมคอินไทร์สามารถเอาชนะไปได้และคู่ที่4นะครับชิงแชมป์ Intercontinental Champion นะครับริโคเช่เจอจินเดอร์มาฮาวริโคเช่ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้และคู่ที่5ครับริดเดิลเจอกับจิมมี่อูโซริดเดิลสามารถเอาชนะไปได้ ตัวแมตช์สัปดาห์นี้ไม่ได้น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับทุกคนถึงแม้มันจะไม่ได้สนุกมากแต่มันก็ไม่ได้แย่แต่ที่น่าเสียดายที่สุดสำหรับผมเนี่ยน่าจะเป็นคู่ชิงแชมป์ Intercontinental ครับคือมันเป็นแมตช์ชิงแชมป์อ่ะมันน่าจะมีอะไรที่ตื่นเต้นเร้าใจมากกว่านี้หน่อยนี่คือแบบอารมณ์แมตช์มันธรรมดามากๆไม่ได้มีการลุ้นไม่ได้มีความดุเดือดคืออัดกันแป๊บๆก็จบถือว่าน่าเสียดายมากคือ เราจะรู้สึกว่าโอเคมันไม่ได้มีเรื่องราวอะไรมาก็จริงอะแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยมันก็ควรที่จะมีความลุ้นซะหน่อยสำหรับการชิงแชมป์ว่าเฮ้ยเข็มขัดจะเปลี่ยนมือไหมเฮ้ยหรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่มีเลยแล้วก็ริโคเช่ชนะไปแบบ clean clean เลย ทีเดียวชนะนะครับไม่มีลุ้นไม่มีอะไรก็ค่อนข้างน่าเสียดายนะครับส่วนในด้านของเนื้อเรื่องเนี่ยก็ไม่มีอะไรนอกจากการชิงแชมป์ tag team นะแล้วก็ชาร์ลอตแฟลร์นะครับ โชว์ของ SmackDown สัปดาห์นี้เนี่ยต้องเรียกว่าแทบจะไม่มีอะไรเลยทุกคนมันไม่ได้ให้ความรู้สึกว้าวไม่ได้ให้ความรู้สึกอยากรู้อะไรเพิ่มไม่ได้ให้ความรู้สึกแบบ ได้รู้อะไรมากขึ้นนะครับทุกอย่างออกมาคือย้ำเรื่องเดิมๆทั้งนั้นถึงแม้ตัวแมตช์มันจะไม่ได้แย่แต่ตัวโชว์แล้วก็เนื้อหาในสัปดาห์นี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันไม่ได้มีอะไรที่ทำให้เราอยากเปิดดูต่อในสัปดาห์หน้าเลยก็ถือว่าค่อนข้างน่าเสียดายนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย SmackDown เนื้อเรื่องค่อนข้างดีนะครับตอนนี้เนี่ยมันดู drop ลงพอสมควรแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเหมือนเมื่อก่อนนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละมันอาจจะใกล้ถึงศึกใหญ่หรือว่าอะไรก็ตามนะฮะก็ติดตามกันในสัปดาห์หน้าเอาล่ะนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็มีประมาณนี้นะฮะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับแล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ